ถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ดูไว้หรือเปล่าคะว่าคุณจะอยู่กับใครเป็นพิเศษ เพราะว่าบ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะทาวน์โฮมทำไมหลังใหญ่เหมือนได้บ้านเดี่ยวขนาดนี้ อยู่กันที่โครงการปารวตีแลนด์แอนด์เฮ้าส์นะคะ ที่นี่มีการแบ่งโซนได้ชัดเจนเลยค่ะ ที่สำคัญค่ะ หน้าบ้านต่อเติมโรงจอดรถให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อย พร้อมเข้าอยู่มากๆเลยนะคะ หน้าบ้านกว้างมาก เหมาะมากเลยค่ะสำหรับใครชอบทำกิจกรรมหน้าบ้านนะคะ ที่นี่ตอบโจทย์มากเลยนะคะ กับการใช้ชีวิตที่อย่างลงตัวสุดๆเลยค่ะ ที่เราอยู่กันนะคะจะเป็นทาวน์โฮม king size 2ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ อย่ารอช้าค่ะ บุกเข้ามาภายในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวบ้านนี้นะคะทางโครงการแถมฟรี built-in TV สุดหรูที่เราออกแบบมาเองด้วยนะคะ โครงการ request เลยค่ะ ว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน เพราะว่าหรูหรามากๆค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการแถมวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังเลยค่ะ ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ โครงการติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังไม่มีค่าใช้จ่ายเลย สวยหรูหราดูบ้านสว่างทันสมัยสุดๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะผ่อนสบายๆเดือนละ 6,500 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าดีไซน์สวยหรูหราตัวบ้านใหญ่แบบนี้ จะผ่อนเพียงแค่ 6,500 บาทเท่านั้น อย่ารอช้าค่ะ บุกไปในห้องนอนแรกเลยค่ะ Master Bedroom มีการออกแบบให้เราเห็นวิวพื้นที่สีเขียวภายในตัวบ้านด้วยนะคะ ที่นี่นะคะห้องนอนกว้างถึง 4 เมตร 50 เลยนะคะ มีการดีไซน์วอลเปเปอร์บนหัวนอนนะคะ โดยใช้สีโทนเย็น เหมาะสำหรับการพักผ่อนแบบสุดๆไปเลยนะคะ มีการดีไซน์หน้าต่างเพิ่มอีก1บานในการระบายอากาศภายในตัวห้องด้วยนะคะ ถือว่าเราสามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างสบายเลยค่ะ ในห้องน้ำนะคะที่นี่ค่ะ Master Bedroom 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ก็จะมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำก็จะมาสุขภัณฑ์ครบเซตพร้อมกับ Rain Shower ที่ทางโครงการแถมฟรีให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เขายังแบ่งโซนเปียกแห้งให้ชัดเจนเลย อย่ารอช้าเลยค่ะ เราพามาบุกห้องนอนที่2กันเลยค่ะ ห้องนอนที่2นี้นะคะ ออกแบบมานะคะ โดยมีหน้าต่าง2บานเพื่อระบายอากาศภายในห้องด้วยนะคะ ประหยัดแอร์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าลมพัดเย็นมากๆ นอกจากนี้ยังติดวอลเปเปอร์ให้ด้วยนะคะ ถูกใจหลายๆคนกันมากแน่เลยนะคะ เพราะว่าโครงการค่ะเลือกวัสดุให้อย่างดีเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะตัวปลั๊กโครงการก็ยังเลือกคัดสรรเป็นของ Panasonic ให้ทั้งหลังเลยค่ะ อย่ารอช้าค่ะ ไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ต้องถูกใจสายแม่บ้านอย่างเราแน่เลยค่ะ เพราะว่าโครงการค่ะมีการต่อเติม built-in ครัวให้ด้วยนะคะ ถูกใจแน่ๆเลยนะคะสำหรับสายแม่บ้านทำอาหารแบบเรานะคะ มีเคาน์เตอร์ซิงค์ครัวแถมมาให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังไม่หมดอีกค่ะ โครงการก็จะแถมปั๊มสำรองน้ำและถังสำรองน้ำของดอทให้ด้วยนะคะ ของดีมีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ที่โครงการเลือกคัดสรรมา ดูรวมๆแล้วบ้านหลังนี้ถือว่ากว้างและใหญ่มากเลยนะคะ เหมือนจะได้เป็นสไตล์บ้านเดี่ยวเลยในตัวเลยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วเรานึกออกหรือยังคะว่าเราจะอยู่กับใครในบ้านหลังนี้ดีเอ่ย พื้นที่หน้าบ้านกว้างเหมาะสำหรับการทำปาร์ตี้เล็กๆมากๆเลยนะคะ ที่นี่ค่ะมีทำเลเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่แถวโซนซอยวัดหนองเสือ ท่าม่วง วังศาลา โซนพัดแท่นเขาก็มีนะคะ